สวัสดีค่ะ
เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ คุณนงค่ะ
คุณหมวยค่ะ เด็กๆเจอกันอีกแล้วนะคะ เด็กๆต้องเจอคุณหมวยคุณนงต้องเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรนะ
เด็กๆทราบไหมคะเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรคะ
เด็กๆรู้อยู่แล้วคุณนงขาว่าต้องเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลขแน่ๆเลยใช่ไหมคะแต่วันนี้เด็กๆคะครูหมวยและคุณนงจะมาให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการอ่านนับและการแทนค่าของจำนวนเลข
3ค่ะ
ใช่ค่ะแต่ก่อนอื่นที่เด็กๆจะได้เรียนรู้กันเดี๋ยวครูหมวยคุณนงจะพาเด็กๆไปกับเรียนรู้การนับเลขด้วยการมีสัญลักษณ์ใช่ไหมคะคุณนงคะใช่ค่ะให้เด็กๆลุกขึ้นเลยนะยืนขึ้นยืนขึ้นเต็มพร้อมเลยค่ะยืนขึ้นมาแล้วทำท่าตามคุณครูแล้วนับตามเสียงดังๆเลยนะคะ
Okay.
เดี๋ยวนะคะ1 2 3ชุบเลข0วงกลมเลข1เสาธงเลข2เป็ดลอยน้ำเลข3นกบินเลข4เรือใบเลข5มีหลังคาเลข6หัวอยู่ข้างล่างเลข7ไม้เท้าเลข8ไข่แฝดเลข9หัวอยู่ข้างบนเลข10มี1กับ0เห็นไหมคะคุณนงคะเด็กๆได้อ่านเลขนับเลขเกี่ยวกับตั้งแต่เลขอะไรถึงเลขอะไรคะ
เลข1เลข0ถึงเลข10ค่ะคุณหมวย
ใช่ค่ะเด็กๆได้รับนับเลข0ถึงเลข10โดยมีสัญลักษณ์นะคะวันนี้คุณหมวยกับคุณนงจะมาให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการอ่านหยิบนับจำนวนแทนค่าของเลข3กันนะคะเด็กๆเตรียมสิ่งของหรือยังคะคุณหมวยและคุณนงเตรียมมาเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้เด็กๆดูก่อนนะว่าคุณหมวยและคุณนงมีของอะไรบ้าง คุณนงเตรียมอะไรมาบ้างคะ
คุณนงมีของเล่น
แมงกะพรุน
แมงกะพรุนนี่ค่ะคุณหมวย
ใช่ค่ะเป็นของเล่นจำลองสำหรับใน
ของเล่นจำลอง
ด้วยนะคะ
ค่ะ
อุ้ยมันขยับได้ด้วยเหรอคุณนงคะ
สามารถขยับไปขยับมาอย่างนี้ได้ค่ะ
แต่ของเล่นจำลองแมงกะพรุนจะมีกี่ตัวนะเด็กๆนับพร้อมกันเลยนะ
เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยคุณนงนับนะคะ
Okay.
แมงกะพรุนหนึ่ง
หนึ่งแล้วนะ
จะมีกี่ตัวคะ
อุ้ยหนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว
อันนี้ก็เลื่อนไปเลื่อนมาได้เหมือนกันค่ะ นับพร้อมคุณนงค่ะ2มีอีกแล้วค่ะ
ว้าว
นี่
กี่ตัวคะเนี่ยสองแล้ว
สองแล้วอะไรคะ3ค่ะ
ใช่ค่ะ
แมงกะพรุนมีทั้งหมดกี่ตัวคะมี3ตัวค่ะ
ใช่ค่ะเด็กๆช่วยคุณนงนับอีกครั้งนะคะ นับ
นับ1
2 3เห็นไหมคะของเล่นจำลองแมงกะพรุนมีทั้งหมด3ตัวมีค่าเท่ากับจำนวนอะไรคะ
2 3ค่ะ
เก่งมากเลยเด็กๆนับช่วยคุณนงนับเสียงดังมากๆเลยแล้วครูหมวยมีอะไรนะเอ๊ะเด็กๆต้องเคยเห็นแน่ๆเลยคุณนงขา
ค่ะ
เพราะว่าครั้งที่แล้วมีมา1ตัวแต่วันนี้มีมากี่ตัวเยอะแยะเลยพาเพื่อนมาเยอะแยะเลยก็คือไก่จำลองนั่นเองนะคะไก่นี้เป็นไก่จำลองหรือจะใส่เป็นหมวกก็ได้นะคะเห็นไหมคะแต่ว่าครูหมวยมีมากี่ จำนวนเท่าไหร่นะให้เด็กๆดูนะคะเอาเป็นหมวกครูหมวยเรียกว่า1ใบแล้วกันนะคะเห็นไหมคะเด็กนับพร้อมกันนะคะ1ค่ะ
1ค่ะ
2
2
ว้าว ชุด3เห็นไหมคะ
3
หมวกจำลองครูหมวยว้าวมีทั้งหมด กี่ใบเดี๋ยวเด็กๆมาช่วยครูหมวยนับด้วยนะคะดังๆเลยนะ
Okay.
1 2 3เห็นไหมคะหมวกจำลองครูหมวยแม่ไก่นี้มีทั้งหมด3ใบมีค่าเท่ากับจำนวน3ค่ะโอ้เด็กๆเก่งมากเลยคุณนงค่ะนับเสียงดังเลย
2 3 เก่งมากค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการอ่านหยิบนับจำนวนแทนค่าเลขอะไรนะคุณนงคะ
เลข3ค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้เก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยเร็วเก่งจริงๆค่ะเด็กๆค่ะวันนี้ครูหมวยคุณนงให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการนับจำนวนของเลข3แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคุณนงค่ะเด็กๆค่ะสถานการณ์ช่วงนี้เด็กๆต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเลยนะคะคุณนงก่อนไปไหนทุกครั้งเนาะและที่สำคัญต้องทำอะไรบ้างคะคุณนงคะ
ล้างมือค่ะล้างมือด้วยเจลหรือว่าสบู่ก็ได้ค่ะล้างให้สะอาดเลยค่ะ
ใช่ค่ะล้างมือบ่อยครั้งยับยั้งเชื้อโรคได้นะคะเด็กๆคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ครูหมวยและ
คุณนง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย